ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ Lean Production นะคะหรือว่าคือหลาย ๆ ที่ก็จะเรียกว่า Toyota Production ทำไมเขาถึงเรียกว่า Toyota Production เพราะว่าต้นกำเนิดนะคะของ Lean Production เนี้ยค่ะ นั่นก็คือบริษัท Toyota นะคะ เป็นบริษัทแรกเป็นที่แรกที่นำกระบวนการผลิตหรือว่ากระบวนการจัดการภายในองค์กรอย่างเงี้ยค่ะ มาใช้นะคะ แล้วเขาก็เลยเอา role model อันเนี้ยค่ะ มากลายเป็น ชื่อว่า Toyota Production หรือว่า Lean Production และคล้ายๆว่าเอามาเป็นต้นแบบนะคะในการจัดการเกี่ยวกับการผลิตแล้วก็การดำเนินงานภายในองค์กรทุกอย่างนะคะ ซึ่งตัว Lean Production เนี่ยค่ะจะเป็นการออกแบบแล้วก็การจัดการในองค์กรนะคะการจัดการกระบวนการผลิตทั้งกระบวนการต่างๆ ระบบการผลิต หรือว่าการจัดการในเรื่องของทรัพยากร ทั้งทรัพยากรในเครื่องจักรหรือว่าทรัพยากรคน หรือว่าทรัพยากรด้านเวลาหรือว่าต้นทุนนะคะ ก็เอามาใช้ในการปรับการกระบวนการการทำงานนะคะ โดยหลักๆก็คือว่าเพื่อให้สามารถส่งมอบนะคะ ส่งมอบงานหรือว่าส่งมอบสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี้ยได้อย่างถูกต้องเหมาะสมและที่สำคัญก็คือต้องตรงเวลานะคะ แล้วนอกจากนี้ค่ะ ก็ต้องการทำเพื่อให้เกิดความสูญเสียน้อยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียถึงการแบบว่าผลิตของไม่ตรงสเปค หรือว่าการสูญเสียทางด้านมีการติดขัดของเครื่องจักรและทำให้ต้องส่งถึงมือลูกค้าได้ไม่ตรงเวลานะคะ ก็คือลดเพื่อลดการเกิดปัญหาเหล่านั้นไปให้เป็นศูนย์หรือว่าน้อยที่สุดนะคะโดยอันนี้ค่ะพอเราเอา Lean Production มาใช้ในกระบวนการผลิตนะคะในโรงงานอุตสาหกรรม หรือว่าการผลิตสินค้าต่างๆขึ้นมาค่ะ หลักๆก็คือการลดของเสียนะคะ คือพอพูดถึง Lean Production หรือ Toyota Production แล้วอะค่ะ สิ่งแรกที่ต้องจำได้หรือเราก็ต้องรู้เลยก็คือการลดของเสีย 8 ประการนะคะ การแบบทำอะไรก็ได้นะคะ เพื่อลดการสูญเสียหรือว่าลดของเสียทั้ง 8 ประการ ซึ่งทั้ง 8 ประการมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกนะคะ ก็คือในเรื่องของการผลิตนะคะ ลดความสูญเปล่า 8 ประการ ลดของเสีย 8 ประการใช้ได้เหมือนกันนะคะ อันแรกคือการลดการผลิตคือลดปัญหาในเรื่องของการที่ผลิตสินค้ามากเกินไป มากเกินความต้องการของผู้บริโภค มากเกินความต้องการของลูกค้า หรือว่าตามเกินออเดอร์นะคะที่มันจะเป็น อันนี้พอเราไม่ได้ผลิตของที่มากเกินไป เราก็จะทำให้เราไม่ต้องมาเปลืองพื้นที่ในการจัดเก็บสินค้าในสินค้าคงคลัง หรือว่าในคลังสินค้า ไม่ต้องเปลืองเงิน คือบางที่อะค่ะ จะต้องมีการเช่าคลังสินค้าเก็บของอย่างเงี้ย ถ้าเราผลิตมาเกินไป มันก็เหมือนเราก็ต้องเสียพื้นที่ในการไปวางของไปเปล่าๆ โดยที่เปล่าประโยชน์นะคะ นอกจากนี้ค่ะ ความสูญเปล่าอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการขนย้ายนะคะ ไม่ขนย้ายมากเกินไป เพราะว่าเปลืองอะไร เปลืองทรัพยากรทั้งในเรื่องของแรงงานคน แล้วก็เสียเวลาอีกด้วยนะคะ อันที่ 3 ก็คือลดความสูญเปล่าในส่วนของขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนการผลิตขั้นตอนการดำเนินงานทุกอย่างในองค์กรถ้าขั้นตอนมันมากเกินไปมันก็จะเสียเวลาแล้วก็เปลืองทรัพยากรคนเปลืองค่าน้ำค่าไฟเปลืองค่าจัดการทุกอย่างนะคะต่อมาก็คือลดความสูญเปล่าในส่วนของพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะลดการใช้คนที่ไม่ตรงกับงานนะคะลดปัญหานี้ไปการที่เราอะค่ะใช้คนให้ตรงกับงานอันนี้ก็จะทำให้คนคนนั้นนะคะเขาก็ทำงานในหน้าจ็อบนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะคะนึกถึงว่าถ้าเราชำนาญเรื่องอะไรเราจะใช้เวลาทำงานกับเรื่องนั้นอะได้เร็วกว่าคนที่แบบต้องมาเริ่มสอนงานใหม่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นขั้นตอนยังไงอันนี้ค่ะการที่ใช้คนให้ตรงกับงานเป็นการลดความสูญเปล่าในส่วนของ พนักงานหรือว่าในส่วนของทรัพยากรคนได้นะคะ ส่วนอันที่5ก็คือการลดความสูญเปล่าในส่วนของสินค้าคงคลังนะคะ คืออันนี้ค่ะก็จะเป็นการลดปัญหาการส่งสินค้าไม่ถึงมือลูกค้านะคะก็คือการแบบว่าจัดการสินค้าคงคลังเวลาเราเก็บของไว้ในเชลฟ์หรือว่าในคลังสินค้าจะต้องมีการ label อะไรจะต้องมีการแบบว่ามีโค้ดของรหัสสินค้าไหมเพื่อที่ว่าพอมีออเดอร์มาสมมติเป็นรหัส01006อย่างเงี้ยค่ะป้ายตรงกับ รหัสสินค้าหรือเปล่าแล้วก็หยิบสินค้าได้ตรงกับที่ออเดอร์ไหมเพื่อให้ส่งสินค้าที่ถูกต้องไปถึงลูกค้านะคะต่อไปอันที่6ก็คือการลดความสูญเปล่าในส่วนของการเคลื่อนไหวนะคะการเคลื่อนไหวอันเนี้ยก็คือเขาจะใช้วิธีว่า วางเซลล์แต่ละเซลล์หรือว่าแต่ละขั้นตอนการผลิตอะค่ะต่อๆกันไปเลยลดการเคลื่อนไหวของพนักงานเพราะว่า1การเคลื่อนไหว1ก้าวที่เดินต้องขยับไปหยิบของเอาไปวางตรงนู้นตรงนี้เงี้ยมันคือการเสียเวลาละ เพราะฉะนั้นอะทำอะไรก็ได้ลดการเคลื่อนไหวของพนักงานลดการเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็นนะคะหรืออย่างเช่นเอาระบบสายพานเข้ามาแล้วก็ให้คนยืนอยู่นิ่งๆแล้วก็ทำบนสายพานแล้วสายพานก็วิ่ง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 ไปอย่างเงี้ยค่ะเป็นการลดการเคลื่อนไหวของคนแล้วก็ทำให้ งานหรือขั้นตอนกระบวนการต่างๆในการผลิตอะค่ะมันมีระยะเวลาที่สั้นลงนะคะส่วนความสูญเปล่าที่7นะคะนั่นคือการลดความสูญเปล่าในส่วนของการรอคอย พูดถึงในเรื่องของเวลานะคะพยายามไม่ให้เกิดการรอคอยที่นานเกินไปหรือว่าไม่ให้กระบวนการผลิตเกิดการชะงักเพราะว่าในนึกถึงในโรงงานอุตสาหกรรมอะค่ะ พอ1กระบวนการชะงักอะมันไม่ได้เสียแค่ตรงนั้นมันเสียไปยาวถึงแบบทุกกระบวนการอีกกี่สิบขั้นตอนที่เขาจะต้องมีการดำเนินการต่อไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการ ลดความสูญเปล่าการลดการที่แบบป้องกันไม่ให้เกิดการชะงักของการผลิตอะค่ะมันส่งผลต่อต้นทุนของการผลิตแล้วก็ต้นทุนการขนส่งส่งผลต่ออะไรทุกอย่างเลยนะคะส่วนอันสุดท้ายนะคะก็คือลดความสูญเปล่าในส่วนของของเสียนะคะลดต้นทุนการสูญเปล่าลดต้นทุนในการซ่อมแซมลดต้นทุนในการแบบ ต้องเสียเงินไปจากการที่ผลิตของไม่ตรงสเปคอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะคะในส่วนของ การลด ความสูญเปล่าทั้ง 8 ประการนะคะของกระบวนการผลิตของ Lean Production นะคะ ซึ่งเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าถ้านึกถึง Lean Production มันคือนึกถึงความสูญเปล่าหรือการสูญเสีย 8 ประการเลย ที่ในการผลิตในกระบวนการทุกอย่างในโรงงานนะคะ ก็จะต้องทำยังไงก็ได้เพื่อให้ลดความสูญเปล่าทั้ง 8 ประการนี้นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแนวทางในการผลิต ของ Lean Production นะคะ จะประกอบด้วย 4 ขั้นตอนนะคะ 4 แนวทาง Time Frame ในการแบบดำเนินการแบบ Lean Production นะคะ อันแรกคือกำจัดความสูญเปล่าเมื่อกี้ทั้ง 8 ประการไปแล้วนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นการเพิ่มความยืดหยุ่น เพิ่มความยืดหยุ่นในที่นี้ค่ะ คือการเพิ่มความยืดหยุ่นของทรัพยากรนะคะ ทรัพยากรทุกอย่างเลยในการผลิตที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นคนค่าใช้จ่าย เครื่องจักรต่างๆนะคะ โดย เขาก็จะใช้วิธีการวางแผนผังแบบ cellular การวางแผนผังแบบ cellular คืออะไร คือการวางแผนผังแบบเป็นเซลล์อะค่ะ คือแต่ละงานแต่ละ job อะค่ะ ถ้าสมมุติยกตัวอย่างก็คือถ้า มีสินค้าเป็นสินค้าอยู่สินค้าหนึ่งที่จะต้องมีการ seal ของก่อน seal เสร็จแล้วก็บรรจุไปในแพ็กเกจใช่ไหมคะ แพ็กเกจเสร็จแล้วก็ติดฉลากติดอะไรต่ออย่างเงี้ย การ seal รับของมา seal ส่งต่ออันนี้คือ1เซลล์ละคือ1หน้าที่1 job ที่ทำแล้วก็ไปต่อเซลล์ที่2เซลล์ที่2ในการเอาอะไรเอาเข้ากล่องแล้วก็ซีลกล่องอันนี้ก็เป็นอีก1เซลล์เขาก็จะใช้วิธีการ จัดวางผังการทำงานนะคะ layout ต่างๆภายในโรงงานผลิตอะเป็นเซลล์เซลล์เซลล์ต่อเนื่องกันเพื่อที่ว่า อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าการลดความ สูญเปล่า8ประการหนึ่งในนั้นคือการลดการเคลื่อนไหวลดการเคลื่อนที่เพราะว่าทุกการเคลื่อนที่มันคือการเสียเวลาอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องมีการวางแผนผังแล้วหรือว่าจะจัดเป็นตัว U นะคะที่เขานิยมกันก็มีนะคะเป็นตัว U แล้วก็วนลูปมาแล้วก็ต่อเครื่องจักรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นการใช้ทรัพยากรใช้พื้นที่อย่างจำกัดอย่างคุ้มค่าแล้วก็ลดการเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือการ ลื่นไหลของกระบวนการต่างๆนะคะหลังจากที่เพิ่มความยืดหยุ่นแล้วนะคะก็จะต้องทำกระบวนการต่างๆให้ลื่นไหลนะคะ โดยกลยุทธ์อะค่ะที่นำมาใช้ก็จะมีหลายอันนะคะไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์ของระบบดึงนะคะระบบคำบังหรือว่าลดการผลิตแบบขนาดเล็กนะคะเพื่อลดระยะเวลาในการส่งมอบหรือว่าการปรับตั้งที่รวดเร็วแล้วก็ มีระดับการผลิตที่เป็นหลายระดับนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะพูดถัดไปนะคะ ระบบคัมบังนะคะ ระบบคัมบังเนี้ยคืออะไร มันคือการทำให้เราเห็นจุดที่เราจะควรจะต้องสั่งซื้อสินค้าแล้ว หรือว่าเรารู้แล้วว่าเวลาเนี้ยตอนเนี้ยควรจะต้องสั่งซื้อสินค้าซ้ำแล้วนะคะ โดยระบบคัมบังอะค่ะ จะเป็นหลักการที่ว่าเขาจะแบ่ง เหมือนกับว่ากล่องสินค้าค่ะออกเป็น2กล่องนะคะ กล่องแรกนั่นก็คือกล่องที่บอกปริมาณที่สั่งซื้อหากออกจากจุดสั่งซื้อซ้ำ ส่วนกล่องที่2คือปริมาณที่สั่งซื้อซ้ำนะคะ โดยในกล่องแรกค่ะ ใต้กล่องแรกเขาจะทำเป็นบัตรแสดงรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ไว้นะคะ ซึ่งบัตรแสดงรายละเอียดของผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ ถ้าสมมุติว่า เราดึงของไปเรื่อยๆจากกล่องแรกก่อนนะคะ แล้วเราดึงของจากกล่องแรกไปหมดแล้วเนี้ย ไอ้บัตรแสดงรายละเอียดเนี้ยค่ะ จะถูกส่งไปหาผู้ผลิต เพื่อไปออเดอร์ซ้ำไปสั่งซื้อซ้ำก็คือเหมือนกับว่าเราจะรู้แล้วว่าเราจะสั่งซื้อซ้ำก็ต่อเมื่อของในกล่องแรกหมดแล้ว แล้วเราก็ออเดอร์ไปเลย ซึ่งระหว่างเนี้ยระหว่างที่เราออเดอร์ไปหาผู้ผลิต แล้วลูกค้าต้องการของเราจะเอาของไงก็คือเอาของจากในกล่องที่2นะคะ ส่งให้ลูกค้า แล้วระหว่างนี้ค่ะ ของก็จะไม่ขาดแคลนเราก็จะมีสินค้าส่งไปหาลูกค้าได้อย่างตลอดเวลานะคะ ลดระยะเวลาในการส่งมอบ เพราะว่าไม่ต้องมารอการสั่งซื้อซ้ำไม่ต้องมารอแบบว่ามาส่งของอีกล็อตนึงแล้วถึงจะค่อยส่งของให้ลูกค้าเพราะระหว่างนี้เราก็เอาของจากกล่อง2ที่เราสำรองไว้อะค่ะ เอาไปส่งให้ลูกค้าได้ แล้วพอ สินค้าที่เราออเดอร์ซ้ำเนี้ยกลับมาส่งหาเรา ก็จะข้อดีของระบบคัมบังนั่นก็คือว่าจะทำให้ปริมาณสินค้าคงคลังที่มีอยู่ค่ะ เท่ากับปริมาณที่ถูกใช้ไปนะคะ เราจะไม่สั่งสินค้ามาเกิน แล้วเราก็พยากรณ์ประมาณการเอาไว้แล้วว่าสินค้าออเดอร์ของเรายังไงก็ไม่เกินแบบปริมาณของ2กล่องนี้ที่เราแบบพยากรณ์แล้วก็ประมาณการเอาไว้นะคะ มันจะเป็นการใช้พื้นที่ของคลังสินค้าได้อย่างคุ้มค่า แล้วก็ไม่ต้องไปเสียเงินทุนเยอะในการตุนของสต็อกของต่างๆ แล้วก็ทำให้เราสามารถ reorder ได้อย่างแบบแม่นยำอะค่ะ คือไม่ได้แบบว่าของไม่ใช่ว่าของขายออกนิดเดียวแต่ไปซื้อล็อตใหม่มาเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเราจะรู้แล้วว่า ต้องถึงปริมาณเท่าไหนแล้วเราถึงจะไปซื้อซ้ำแล้วก็ reorder มานะคะ ต่อไปนะคะเมื่อกี้คือกลยุทธ์ของระบบคัมบัง ส่วนกลยุทธ์ของการทำผลิตหรือว่าสั่งซื้อล็อตขนาดเล็กนะคะ หลักๆก็คือประโยชน์ของการ สั่งซื้อล็อตขนาดเล็กหรือว่าผลิตล็อตขนาดเล็กก็คือเพื่อลดระยะเวลาในการส่งมอบนะคะ โดยระยะเวลาในการส่งมอบเนี้ยค่ะเขาจะประกอบไปด้วย4องค์ประกอบนะคะ นั่นก็คือ อันแรกคือ process time นะคะ ก็คือเวลาในกระบวนการ เวลาในการทำงานในกระบวนการทุกๆอย่างนะคะ ส่วนอันที่ 2 คือ move time ก็คือเวลาในการเคลื่อนย้ายนะคะ อันที่ 3 คือ waiting time ก็คือเวลาในการรอคอย และอันสุดท้ายก็คือ set up time คือเวลาในการติดตั้งเครื่องจักรต่างๆ ซึ่งทั้ง 4 อันนี้ค่ะ ในระบบ Lean Production ก็คือลดทั้ง 4 อย่างเพื่อลดระยะเวลาในการส่งมอบ คือลดทั้ง 4 อย่างเลยเพื่อเอาไปรวมกันว่าระยะเวลาในการส่งมอบก็จะลดลงนะคะ แล้วก็จะสามารถส่งของถึงมือลูกค้าได้อย่างตรงเวลา แล้วก็ ถูกต้องเหมาะสมนะคะ ตามที่ตกลงกันไว้นะคะ นอกจากนี้ค่ะอีกกลยุทธ์หนึ่งก็คือการปรับตั้งที่รวดเร็วคล้ายๆการติดตั้ง เครื่องจักรติดตั้ง set up ทุกอย่างนะคะ จุดประสงค์นี้ก็เพื่อลดเวลาในการติดตั้งนะคะ โดยทำได้จากอะไรบ้าง อาจจะเป็นออกแบบระบบหรือว่าออกแบบเครื่องจักรให้เป็นมาถึงปุ๊บติดตั้งแล้วพร้อมดำเนินการได้เลย เราไม่ต้องมาเสียเวลาในการรอช่างมา set up ไม่ต้องเสียเวลาในการแบบใช้อุปกรณ์ต่างๆนะคะ หรือว่าอาจจะใช้หมุดระบุตำแหน่งนะคะ หรือใช้เครื่องมือต่างๆ ที่มันไม่ต้องเสียเวลานึกถึงเทียบกันเลยค่ะ ใช้ไขควงธรรมดาไขควงที่มือหมุนน่ะกับใช้สว่านไฟฟ้าอย่างเงี้ย การใช้สว่านไฟฟ้าก็จะประหยัดเวลาไปมากกว่าการที่เราเอามาใช้ไขควงธรรมดา หรือถ้าจะดีกว่าสว่านไฟฟ้าอาจจะมีระบบติดตั้งอัตโนมัติ automatic อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ คือกลยุทธ์ในการลดระยะเวลาในการติดตั้งนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้อุปกรณ์หรือทำให้เครื่องจักรนั้นเคลื่อนย้ายได้ง่ายนะคะลองนึกถึงว่า ถ้ามีเราต้องไปติดตั้งตู้เย็นอันนึงอะค่ะ ถ้าปกติแล้วก็จะต้องใช้หลายคนน่ะกว่าจะแบกกว่าจะเอามาติดตั้งกว่าจะประกอบใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมุติเอ้ยเปลี่ยนใหม่เป็นตู้เย็นแบบมีล้ออะ เขาตู้เย็นแบบมีล้อปุ๊บจบเลย ใช้คนคนเดียววางปุ๊บแล้วก็เข็นเลยถึงที่ ไม่ต้องไปเสียทรัพยากรแรงงานของคน ไม่ต้องเสียเวลากว่าจะแบบแบกขึ้นแบกเอียงแบบแบกแบบเฉียงอะไรขึ้นมาเข้าไปในที่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยลดระยะเวลาในการติดตั้งเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะก็จะไปสู่กระบวนการสุดท้ายก็คือกระบวนการปรับปรุงคุณภาพอย่างต่อเนื่องนะคะ การปรับปรุงคุณภาพอย่างต่อเนื่องอะค่ะ ก็จะดูในส่วนของคุณภาพของหน่วยผลิตนะคะ คุณภาพหน่วยผลิตมีอะไร มีดู ควบคุมคุณภาพปรับปรุงคุณภาพได้ 3 อย่าง อันแรกคือควบคุมด้วยสายตา ใช้สายตาในการแบบควบคุมคุณภาพเลยตรงตัวเลยนะคะ ก็คืออันนี้จะเพื่อป้องกันการเกิดความผิดพลาดอย่างเช่นว่าใช้ label เป็นสี หรือว่าใช้สติกเกอร์เป็นสี หรือว่าใช้กล่องเป็นสีที่แตกต่างกันอะไรอย่างนี้นะคะ นอกจากนี้อันที่2ที่เขาเอามาใช้กันก็คือ กลยุทธ์ของไคเซนนะคะ ก็คือจะเป็นการ พยายามหาสาเหตุของปัญหา ต่างๆนะคะ เพื่อกำจัดการเกิดปัญหาซ้ำไคเซนนะคะ จุดเด่นคือเพื่อลดการเกิดปัญหาซ้ำเดิม เพราะฉะนั้นนะคะ จะเป็นกลยุทธ์ที่ว่าบริษัทจะต้องมานั่งคิดเลยว่า ทำไมนะคะไคเซนคือทำไมถึงเกิด ปัญหานี้ทำไมถึงส่งของไม่ถึงลูกค้าทำไมถึงส่งของช้าทำไมถึงมีเครื่องจักรเสียบ่อยทำไมถึงส่งของได้ผลิตได้ไม่ตรงตามจำนวนอย่างเงี้ยค่ะ มานั่งคิดว่าทำไมทำไมทำไม แล้วเพื่อลดการเกิดปัญหาเดิมซ้ำนะคะ พอเราหาแล้วรู้แล้วว่าทำไมถึงเกิดปัญหาเนี้ย เรารู้สาเหตุแล้ว เราก็แก้ที่สาเหตุนั้นๆ แล้วก็เพื่อที่ว่าไม่ให้มันเกิดแบบเหตุการณ์แบบนั้นได้อีกนะคะ อีกอันนึงนะคะก็คือจิโดกะนะคะ จะเป็น กลยุทธ์หรือว่าเป็นหลักการนะคะ ที่ใช้การแบบว่าให้ความสำคัญกับพนักงาน ให้พนักงานนะคะมีอำนาจที่จะสั่งหยุดการผลิตได้เลย ถ้าคุณมองเห็นแล้วว่าถ้าคุณพบปัญหาแล้วว่า สายการผลิตนั้นมีปัญหาสั่งหยุดได้เลยนะคะ เหมือนแบบว่าให้ priority กับพนักงานเลยนะคะ แล้วก็ จัดตารางงานของพนักงานให้น้อยกว่าสิ่งที่เขาควรจะทำได้ อันนี้คือน่าสนใจมาก เราชอบอันนี้มากเลย เพราะว่าปกติอะหลายๆที่ก็จะแบบใครมีความสามารถทำอะไรได้เท่าไหร่อะต้องทำให้ได้มากกว่านั้น หรือจัดงานให้ได้เท่ากับความสามารถเขา แต่ความคิดของหลักการจีโดกะค่ะ เขาบอกว่าสมมุตินะเรามีความสามารถที่จะวันหนึ่งอ่ะเราจะทอผ้าได้50ชิ้นนะคะ แต่เขาจะมอบหมายงานเราให้เราแค่ทอผ้าแค่30ชิ้น ให้น้อยกว่าความสามารถของเราเพื่ออะไร เขารู้สึกว่าคุณเอาเวลาที่เหลือค่ะ ไปปรับปรุงคุณภาพการทำงาน ไปบำรุงรักษา ไปดูแลเครื่องจักรนะคะ แล้วก็ไปวางแผนในการทำงานต่างๆ เหมือนให้คนมีเวลามานั่งทบทวนงาน มีเวลามานั่งคอยสังเกตด้วยว่าเฮ้ย เครื่องจักร เครื่องเย็บผ้าที่จะทำอยู่เนี้ย มันดูเริ่มเออแล้วหรือยัง หรือว่ายังดำเนินการไปได้ดี เพราะว่าอะไรคะ ถ้าสมมุติวันๆเอาแต่อัดทำงานทอผ้า 50 ชิ้น 50 ชิ้นเรื่อยๆค่ะ ไม่มีเวลาได้มาดูว่า เอ้ย ไอ้เครื่องจักรที่จะใช้อะหรือเครื่องเย็บผ้าเนี้ยค่ะ เริ่มแบบงอแงแล้วนะอย่างเงี้ย แล้วอยู่ดีอะมันปุ๊บมันทำไม่ได้เลยขึ้นมา สิ่งที่สูญเสียไปจากการที่เครื่องจักรหยุดทำงานอะ มันสูญเสียมากกว่าแบบกำลังการผลิตที่เราได้เพิ่มมาด้วยซ้ำนะคะ คือเขามองเห็นความสำคัญของการมีความต่อเนื่องในการผลิตมากกว่าที่จะต้องพยายามแบบอัดทำงานให้ได้มากเกินไปนะคะ อันนี้เป็นแนวคิดที่ชอบมากของจิโดกะเลย คือแปลกดีเหมือนกัน แต่ก็มีคุณภาพนะคะ ทำให้งานที่น้อยกว่าความสามารถที่ทำได้นะคะ แล้วก็เอาเวลาที่เหลือเนี้ยไปปรับปรุงคุณภาพ ไปบำรุงรักษา หรือว่าไปวางแผนอะไรให้มันต่อยอดอะไรให้ดีขึ้นไหมนะคะ ส่วนการบำรุงรักษาแบบทวีคูณนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลยุทธ์แบ่งเป็น 2 แบบ ก็คือกลยุทธ์การบำรุงรักษาเชิงแก้ไข แก้ไขก็ตามชื่อเลยคือมีปัญหาแล้วแล้วจะบำรุงรักษาจะแก้ไขไอ้เครื่องจักรเนี้ยที่มันมีปัญหามาแล้วยังไงนะคะ ส่วนอีกอันนึงก็คือเป็นการบำรุงรักษาเชิงป้องกัน เชิงป้องกันก็คือยังไม่เกิดปัญหา และเรามองไว้แล้วว่าสมมุติว่าเครื่องจักรเครื่องนี้ค่ะ อายุการใช้งาน 10 ปีแน่นอน เรามองแล้วว่าตอนนี้ปีที่ 8 แล้ว อาจจะมีการงอแง ถ้าเราใช้เครื่องจักรเกินกำลังเกินความสามารถการผลิตของเขา เพราะฉะนั้นควรจะต้องบำรุงรักษายังไง ควรจะต้องมีการติดตามการผลิตหรือว่าการทำงานของเครื่องจักรนี้ยังไงนะคะ ก็จะเป็นในเชิงการป้องกันนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นหลักการทำงานนะคะของระบบ Lean Production หรือ Toyota Production นะคะ หลักการทำงานที่สำคัญเขาจะทำงาน กระบวนการผลิตอย่างเงี้ยค่ะ ผ่านหลักสำคัญ 2 อย่างนะคะ อันแรกก็คือ just in time ถ้าพูดถึง Lean Production ก็ต้องมีความสูญเปล่า 8 ประการ ความสูญเปล่า 8 ประการปุ๊บ ก็ต้องมีระบบ just in time เหมือนกัน คือเป็นชื่อที่แบบต้องผุดขึ้นมาคู่กันกับ Lean Production เลยนะคะ just in time ง่ายๆเลยนะคะ คือการจัดส่งไม่ว่าจะเป็นสินค้า ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบ ไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างนะคะ การจัดส่งที่มีคุณภาพนะคะ แล้วตรงกับตามความต้องการของผู้บริโภคหรือลูกค้า แล้วส่งถึงลูกค้าในเวลาที่ต้องการ แล้วก็ในจำนวนที่ถูกต้องนะคะ หลักๆเลยคือส่ง ตามที่เขาต้องการ ในเวลาที่เขาต้องการ แล้วก็จำนวนที่เขาต้องการ ก็จะเป็น 3 อย่าง ความต้องการนะคะจำนวน แล้วก็เวลานะคะ just in time จำง่ายๆเลย just in time 3 พยางค์ใช่ไหมคะ จะ 3 อัน ก็คือความต้องการ เวลา แล้วก็จำนวนนะคะ แล้วการส่งก็จะส่งทุกอย่างเลย ส่งตั้งแต่กระบวนการแบบซัพพลายเออร์กระบวนการผลิตเลย ส่งวัตถุดิบไหม ส่งสินค้า ส่งสินค้าไปยังร้านขายส่ง ส่งสินค้าไปยังร้านขายปลีก หรือว่าการส่งสินค้าสำเร็จรูปไปถึงลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ คือกระบวนการส่งทุกอย่างนะคะ ส่งตรงกับความต้องการของผู้บริโภค เวลาถึงตามที่ผู้บริโภคกำหนดไว้ หรือว่าตามที่ตกลงกันไว้ แล้วก็ จำนวนถูกต้องตามที่เขาต้องการนะคะ ต่อไปอีกหลักหนึ่งนะคะก็คือจิโดกะนะคะจิโดกะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือการลด การใช้เครื่องมือนะคะในการลดหรือว่าป้องกันความผิดพลาดในการทำงานนะคะ ซึ่งไอความผิดพลาดเหล่านั้นนะคะ บางทีอาจจะทำให้สินค้าเสียหายได้นะคะ ซึ่ง พนักงานในระบบอะค่ะจะไม่ทำการส่งสินค้าที่เสียหายหรือว่าไม่ได้คุณภาพไปยังกระบวนการต่อไปเลยนะคะ ดังนั้นนะคะก็จะต้องมีการแก้ไขปัญหาให้เรียบร้อยก่อนแล้วถึงจะส่งสินค้าหรือว่า ส่ง วัตถุดิบส่งอะไรต่างๆนะคะ ไปยังกระบวนการต่อไปนะคะ ซึ่ง หลักการของจิโดกะค่ะจะช่วยให้การไหลของสินค้าในระบบอะค่ะมีประสิทธิภาพแล้วก็ลดเวลาในการทำงาน นอกจากนี้ก็คือ กลับไป Lean Production กลับไปการสูญเปล่า 8 ประการคือป้องกันการเกิดของเสียในระบบนะคะ โดยเครื่องมือที่จะเอามาใช้นะคะของ กลยุทธ์จิโดกะเนี้ยก็จะมี 2 อันนะคะ อันนี้ตัวอย่างยกตัวอย่างมาให้ที่เขาใช้บ่อยๆ อันแรกคือโพกาโยเก้นะคะ จะเป็นการป้องกันความผิดพลาดนะคะ หรือว่า ทำให้เกิดความปลอดภัยจากการผิดพลาดนะคะ หลักๆก็คือไม่ให้เกิดความผิดพลาดนั่นแหละ ถ้าพูดแบบใช้คำง่ายๆนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นการตรวจสอบการผลิตนะคะ แล้วก็จะมีระบบเตือนก่อนว่าเดี๋ยวจะมีการผลิตผิดพลาดนะอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่ทำให้เรารู้เป็นการป้องกันการเกิดของเสีย หรือว่าป้องกันการเกิดความผิดพลาดนะคะ เช่นอาจจะเป็น ตัวอย่างก็คือเป็นพวกแบบมีเซ็นเซอร์ในการแบบเป็นแถบสี หรือว่าเป็นเซ็นเซอร์นึกถึงบางทีอะค่ะ ก้นหลอดยาสีฟันเขาจะมีแบบเป็นแถบแถบแถบอยู่ลองสังเกตอะค่ะ อันนี้จะเป็นแถบที่ว่าให้เหมือนกับว่าให้เครื่องจักรยิงบาร์โค้ดหรือว่าพับได้ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยคือจะใช้ในกระบวนการผลิตเลย หรือว่าบางที่เขาจะมีแบบบาร์โค้ดนะคะสำหรับการผลิตเลยอะแล้วก็แบบใช้เครื่องแบบยิงปุ๊บก็จะแยกสินค้าต่างๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทำทุกอย่างเพื่อแบบว่าป้องกันนะคะ ไม่ให้เกิดความผิดพลาดในการผลิตนะคะ อีกเครื่องมือหนึ่งก็คือ Six Sigma นะคะ ซึ่ง Six Sigma เนี้ยค่ะ จะเป็นการคืออย่างถ้า โพกะโยเกะอันนี้คือป้องกันการผิดพลาด แต่ถ้า Six Sigma คือการทำให้มีคุณภาพนะคะ ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งเพื่อสนับสนุนเหมือนกับว่าทำให้ดี อันนึงอ่ะป้องกันไม่ให้ทำไม่ดีนะ แต่อันนี้ทำให้ดีขึ้นไปกว่าเดิมนะคะ แล้วก็มาเสริมกัน โดย Six Sigma เนี่ยค่ะจะเป็นการทำให้การผลิตมีประสิทธิภาพ มีประโยชน์ มีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะ ผ่าน 5 ขั้นตอนนะคะ อันแรกคือการกำหนดเป้าหมายหรือว่าการกำหนดขั้นตอนในการผลิตต่างๆแหละนะคะ อันที่ 2 ก็คือการวัดความสามารถของกระบวนการนะคะ การรวบรวมข้อมูลหรือว่า แยกแยะ สิ่งต่างๆนะคะ เพื่อเอามาแบบ วางแผนแล้วก็วัดความสามารถในการผลิตนะคะ อันที่ 3 คือการวิเคราะห์สาเหตุของปัญหานะคะ ว่าปัญหาไหนที่มันมีโอกาสที่จะเกิดไหมนะคะ แล้วก็เอามาเหมือนกับวางแผนไว้ก่อนเพื่อเป็นการป้องกัน อย่างเช่น เครื่องจักรมีโอกาสไหมที่วันไหนอยู่ดีเขาจะงอแงหรือว่า เสียขึ้นมาแล้วเราจะมีวิธีการดำเนินการยังไง นอกจากการ maintenance เครื่องแล้วอาจจะต้องมีเครื่องจักรสำรองไหมอย่างนี้นะคะ ต่อไปอันที่ 4 ก็คือการปรับปรุง เน้นพัฒนาการทำงาน แล้วก็ตรวจสอบการบริหารต่างๆนะคะ วิเคราะห์การทำงานทุกอย่างเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดนะคะ อันสุดท้ายก็คือในส่วนของการควบคุมกระบวนการผลิต หรือว่ากระบวนการทุกอย่างที่เขามีโอกาสที่จะส่งผลกระทบต่อการผลิตหรือว่าการทำงานนะคะ อันสุดท้ายนะคะเราก็จะมาพูดถึงในส่วนของประโยชน์ของ Lean Production นะคะ คือนึกง่ายๆค่ะ Lean Production ก็คือการที่เราทำให้การผลิตทุกอย่างมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดความสูญเปล่าต่างๆ ลดการเสียเวลาส่ง just in time ขึ้นมาค่ะแล้วส่งของที่ลูกค้าต้องการไปถึงมือลูกค้าในตรงเวลาในเวลาที่ต้องการ แล้วก็จำนวนที่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกอย่างก็คือเพื่อกระบวนการผลิตที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ส่งของไปถึงลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ถ้าแบบไม่ต้องมานั่งจำเป็นข้อๆนะคะ ก็คือภาพรวมจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ถ้าจะมาอธิบายแต่ละอย่างนะคะ เราก็มาพูดถึงได้เลย ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของประโยชน์ในส่วนของสินค้าคงคลังนะคะทำให้สินค้าคงคลังเนี้ยหมุนเวียนอยู่ตลอด แล้วก็ไม่เปลืองพื้นที่ในการจัดเก็บของในคลังสินค้านะคะ ไม่เปลืองค่าใช้จ่ายในการบริหารงานในคลังสินค้า หรือว่าในส่วนของต้นทุนเนี่ยค่ะก็จะเป็นทั้งต้นทุนการ สั่งสินค้านะคะ ไม่ต้องมาซื้อของตุนนะคะ มีระบบที่บอกว่าเป็นการ์ดนะคะของถัง2ถังนะคะ แล้วก็เอามาทำให้รู้ว่าควรจะต้องสั่งสินค้าซ้ำในปริมาณเท่าไหร่ แล้วก็เมื่อไหร่ถึงควรสั่งนะคะ ลดต้นทุนในการผลิตนะคะ ลดต้นทุนในการขนส่ง แล้วก็มีประโยชน์ในส่วนของระยะเวลาในการส่งมอบ สามารถส่งมอบสินค้าได้ถึงมือลูกค้าในเวลาที่เหมาะสม หรือว่าตรงกับตามเวลาที่นัดกันเอาไว้นะคะ ส่งการผลิตนะคะ นอกจากนี้ในเรื่องของการผลิตก็มีผลิตให้เกิดคุณภาพนะคะ มีผลิตภาพผลิตผลขึ้นมานะคะ การทำงานภายในองค์กรนะคะ ก็พนักงานหรือว่าทรัพยากรคนก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ลดความสูญเปล่า8ประการก็นึกย้อนกลับไปให้คนทำงานให้ตรงกับจ็อบ แล้วพอคนทำงานให้ตรงกับจ็อบปุ๊บ คนเขามีความ specialist มีความชำนาญด้านนั้น เขาก็ทำงานออกมาให้เราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าคนที่แบบไม่เก่งด้านนั้นแล้วมาทำอย่างเงี้ยนะคะ นึกแบบ มันนึกถึงกลยุทธ์ต่างๆของ Lean Production นะคะ แล้วก็เอามาโยงกับประโยชน์ที่จะได้นะคะ นอกจากนี้กำลังการผลิตก็สามารถใช้ทรัพยากรของเครื่องจักรนะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ใช้ได้ตรงกับกำลังการผลิตอย่างเหมาะสม แล้วก็มีการทั้งหมดทั้งมวลก็คือจัดการทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่านะคะ แล้วก็สามารถส่งสินค้าได้อย่างถึงมือผู้บริโภคได้อย่างตรงกับตามความต้องการของผู้บริโภคนะคะ โดยใช้ระบบแบบ ระบบกลยุทธ์แบบดึงนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะพูดถึงในคลิปถัดไปอย่างละเอียดนะคะ ก็จะมีระบบแบบผลักแบบดึง แต่ถ้า Lean Production เขาจะใช้กลยุทธ์แบบดึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะคะในส่วนของ Lean Production นะคะ